ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก จะพามาเก็บหอยปัง มันพวกเขาจะเอาไปก้อยนะครับ หอยปังคือ หอยโข่งเหรอ
หอยโข่งครับ
ฮะ
หอยโข่ง
หอยโข่งเหรอ
ครับผมหอยโข่ง
อ่ะเอาบอกหอยโข่งหอยปัง
โอ้เนี่ย
เนี่ยนะครับ หอยปังจะเป็นหอยที่ ออกดำๆมาจากหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่มันออกจากแดงๆ
ถอปากครับ
ปากเป็นไง
ปากจะคนละอย่างปากจะแหลมเปลือกบาง
อ๋อเปลือกบางนั่นก็ โอ้ มันเขาไม่ค่อยมีเลยนะครับ จะมีเป็นบางตีไปแล้วเนี่ยครับ ป้าต้องผูกเขาจะก้อย ครับผมวันนี้แนะนำ
มองไง
เก็บหอยปัง แล้วเขาจะรวบยอดเลยก้อยมันผูกเนาะ โอเค ครับนี่ก็ผ่านมาแล้วนะครับ <laughs> หนึ่งคืน ตอนนี้เอาหอยนะครับ ที่ได้มานะครับเอามาต้มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ วันนี้เราจะต้มยำหอยนะครับ หอยที่เก็บไปคืนเนาะ ครับเดี๋ยวไปดูน้ำพริกนะครับว่ามีอะไรบ้างน้ำพริกต้องใส่อย่างผงนะครับต้มยำนะครับ เดี๋ยวเราเอาหอยไปแกะก่อนนะครับเราไปเอา ตัวตั้งในมันออกแล้วเราจะเอามันล้างๆให้ทำความสะอาดนะครับ แล้วค่อยเอาไปต้มยำนะครับผม ครับน้ำพริกที่เราจะทำต้มยำหอยนะครับ มีพริกแห้งนะครับเอาไปผิงไฟนะครับ กะปินะครับ นี่ก็เอาไปผิงไฟเหมือนกันนะครับด้วยข่าสดนะครับ กระเทียมสด เครื่องเทศนี่ก็สดนะบ่เอาคั่วนะครับ ครับแค่นี้ครับเดี๋ยวเอาเกลือใส่นิดนึงนะโขลกน้ำพริกนะครับ ครับนี่เอาเกลือใส่นะครับ เครื่องนะครับลงไปโขลกนะครับ ครับ โขลกให้ละเอียดหน่อยนะครับ โอเคครับผม ง่ายๆนะครับวันนี้เราจะยำต้มยำหอย หอยตองนะ หอยปังหรือหอยโข่งนะครับไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับแต่คล้ายๆกันนะครับ ครับน้ำพริกเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำ หอยนะครับ ครับนี่นะครับวิธีแกะหอยนะครับนั่นนะครับ เขย่าเขย่า แล้วดึงเอาอย่างเอาพ่อง
ใส่
นะดึงเอาไส้มันออกนะครับ
มาดึงอะกินหมดเลยครับ
ได้อยู่เหรอ
ได้กะ
อ๋อแหละ
ได้หมดอ่ะ
อ๋อกินไส้ก็ได้
เอากระตามออกครับ
ไหนครับตามอยู่ไหน
นี่ครับ
อ๋อ ตามันออก เป็นก้อนปอกล็อกกันแหละ
ครับเนี่ย
อ๋อนี่นะครับตาเอาตามันออกด้วยนะครับเวลาทำกับข้าว
จะเมา
เกี่ยวกับหอยมันจะเมาอะ
เมา
เมานี่ก็
เมา
<laughs> นะ อ๋อครับผมวันนี้อัน เลี้ยงกบนะครับเพิ่นฝากมาว่าบ่ได้จะ ยำเตาให้พอครับเดี๋ยวรอสักกำนะครับเนอะตอนนี้ช่วงนี้เตาไปตลาดบ่เจอนะครับ <laughs> ถ้าเจอก็จะเอาไปทำให้ดูนะครับ แฟนคลับก็บอกบางคนก็บอก เอา ตำกุ้งนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ช่วงนี้หน้ามันแห้งนะครับมันบ่ค่อยมีนะครับเนาะวัตถุดิบ ถ้ามีจะหามาทำให้เรื่อยๆนะครับ ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก ได้ต้อนรับ
เคลื่อนเห็นไหม
แน่ลุงเด่นมาเอวหานะครับผม
ครับ จะมาจิ้มอย่างเนาะ
อย่างก็ย้ำหอยนะครับ <laughs> ย้ำหอยโคงนะครับก่อนอื่นเราต้องต้มน้ำกำนะครับ
ยำหอย
เราจะเอาหอยลงไปแล้วเราจะเอาพริก ไปลงรวนๆตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ลุงเด่นชิมเนอะจะอร่อยขนาดไหนเนาะ ครับน้ำใกล้เดือด ใส่ผงปรุงรสหน่อย ครับ ครับผม
เห็นแน่นอนไหม
ต้มน้ำแล้วนะครับ อันนี้เอาหอยลงไป เราจะเอาน้ำพริกลงไปนะครับรวน
โคตรเสียดายเลยหอยโข่งนะเนี่ย
ๆทำเหมือนนั้น ทำเหมือนยำ ไก่นะครับยำไก่หรือยำลกอะไรก็ได้นะครับนี่ครับน้ำหนักหน่อยครับ
หอยโข่งนะนี่นะหายาก
วันนี้ลุงเด่นมันเป็นตากล้องพิเศษให้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวสักกำเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวคั่วนะครับต้องมีข้าวคั่ว รอน้ำเดือดกันเนาะ
พอได้พอได้
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะครับ ครับน้ำเริ่มเดือดนะครับ คั่วนะครับใส่เยอะๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราต้อง คนให้มันอยู่อิ่มตัวนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมีผัก ต้นหอมผักชี มี
หอมกลิ่นเครื่องเทศเนาะ หอมเครื่องเทศบะแควน
ต้อง ครับต้องใส่เครื่องเทศกับบักแคนเลย เอาใส่หมดเลยก็ได้ มันนัวนัวหน่อย
หอม หอมมันก็แกงหอยนะ
เหมือนกันแกงหอยใส่ข้าวคั่วแต่ว่านี่เขา นะครับจะมีผักต้นหอมผักชี สาระแหน่นะครับผักไผ่เดี๋ยวเราจะใส่ไปตัวนะครับโอเคครับ
มันเปิงกับยาฆ่าเชื้ออะไรครับ ลุงเด่นติดใจแน่นอน ฝ้ากับห้องให้นะ
ตอนนี้ฟ้า ครับตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวข้าวคั่วก็เริ่มจะอิ่มตัว ผักนะครับ มีต้นหอมผักชี สะระแหน่นะครับผักไผ่หรือผักแพรวนะครับใบมะกรูดนิดหน่อยครับผม ครับ เดี๋ยวเติม ผงนัวลงไปหน่อย ขาดได้นะครับ
หิว เพราะมันหอม หอมมันยำหกกันแล้วเนาะ
เหมือนยำหก โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวให้ลุงเด่นชิมดู
อร่อยเพราะมันหอมเกิน หอมมันมีข้าวคั่วฮะ
ห้อนเลยนะ ห้อนเลยนะ
หอม กูเดี๋ยวโรงเรียนมากินข้าวกับเป้าอย่างกระเป้าอย่างกระเป้านี่กินอย่างว่าส้มตำกระเป้าว่าวันนี้อย่าเป้าอันนี้อย่าเป้าละ เป้าเต็มที่
ห้อนของแต้นะครับ
เป้าเต็มที่
โอ้ฟ้าห้องขนาดครับตอนนี้เชียงรายเชียงรุ่ง
ต้องไปทำ
ครับ ครับแต่เข้ามาดูใหม่นะครับชีวิตคนบ้านนอก
สุดยอดฮะ มอนี่1,500ไปมาซื้อหนึ่งมาขายครับลำได้เลย
ครับ
ก็ว่าสูตรไหนอร่อยอร่อย
ให้เข้ามาดูใหม่นะครับติดตามเลยนะครับกดติดตามนะครับชีวิตคนบ้านนอกหน้าโรงเรียนยกนิ้วโป้งเลยนะครับ
อร่อยอร่อยแท้ลำแท้
นี่ที่มาซักเลยนี่นะครับ
ลำ เดี๋ยวผมจะกินแล้วครับอร่อยจริง
<laughs> ครับเดี๋ยวเราตักไปกินเลยกับแก้มก็ได้กับข้าวก็ได้นะครับนอ
กูเดียวเอามากูเดียวเขาทุกครั้งเอาไปก้อยเนาะ เนี่ยไปยำอ่ะ
ต้มยำ
โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ
ครับ
เหมาะแต่ครับ
ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติ จากลุงเด่นไม่เอาหานะครับฝนก็จะตก
ของกินเยอะ
สงสัยอายุแหมเมินอยู่นะครับ <laughs> อันนี้กับข้าว <laughs> สารพัดสารเพครับผม
นี่เดี๋ยวอันนี้ด้วย
อะไรก็
เขาจะพิบ <laughs> แม่เป้ง
ไม่เป้ง
เดี๋ยวจะควบแม่เป้งมาครับ
อ๋อก็ไม่เป้ง ครับผมเดี๋ยวชีวิตคนบ้านนอกขอปิดคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าฟ้าแหลบฟ้าห้องเหลือเกินครับผมชอบปะครับชอบกดไลค์นะครับ ใช่คือกดแชร์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามกับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับหมดครับ <laughs>